สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ FandayZ นะครับผม เซิร์ฟเวอร์ก็จะเป็นแนวแฟนตาซีเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเปิดกล่องให้ดูด้วยนะครับ ก็ โปรโมชั่นของเซิร์ฟเนี่ยก็จะมีตั้งแต่ Epic นะครับไปยัน Mythic เลยนะครับผมโปรโมชั่นรายละเอียดก็ตามนี้เลยนะครับ ก็ 50 บาทได้เป็นEpic ส่วน 500 ก็เป็น Mythic นะครับผมประมาณนี้ เติม 300 ได้ชื่อไทย 500 ชื่อสี แล้วก็ 1,000 ได้ชื่อสี RGB นะครับ ส่วนของฟาร์มเนี่ยก็มีประมาณนี้เลย ของฟาร์มต่างๆ สามารถฟาร์มได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ส่วนต่อไปเนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมในเซิร์ฟนะครับ เปิดครบ 1 เดือนนะ ก็รายละเอียดตามนี้เลย ที่ 1 ได้ 200 2 ได้ 100 3 ได้ 50 แล้วก็ที่ 4 ที่ 5 ได้ 25 บาทนะครับผม วันนี้ ส่วนใครที่มาเป็น clan เนี่ยก็ได้รับของเหมือนกันนะ ให้ไอ้ใครที่มา 5 คนขึ้นไปเนี่ยก็ได้รับ 500 NC ก็เอาไปเช่าตัวนะครับ แล้วก็ได้ดาว 1 วันเลยนะครับ มานะครับทุกคนเราก็ มาเล่นแตก โอเค ถือว่าได้อยู่
Epic ใหม่ประมาณ 20 30 ตัว Epic อะ
แป๊บนึงกำลังเปิดคลิปเลยแม่ง
นี่
เอาใหม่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 
เอาอะไรไอ้หำมึงเอาไงกูวะหำมึงมามึงด่ากูด้วยนะหำ
ให้โอกาสให้โอกาส เราขึ้นก่อนนะครับคน วันนี้เนมาด้วยนะผมไม่รู้ว่าผมจะไหวหรือเปล่า
เอาไงกับกูวะ เอ้ยมึงเปลี่ยนตัวเช่ามาแล้วเหรอวะเพื่อน
ต้องมาดูกัน เพื่อนไปไหนวะ เพื่อนมาเร็ว วันนี้ไปไม่มานะ ไม่รู้ผมจะไหวหรือเปล่า มาดิ
ไออีมึงตี้เพื่อนกูดิฮัลโหลไออี
เลขอะไรวะ เลขอะไรอ่ะ ให้ตีเลขอะไร
ไม่ตีกูจะกระทืบมึงแหละ
ให้ตีเลขอะไรวะ
ตีสาวไม่ไปดิควายไม่ไปดิไม่ไปดิกูไม่ไปดิกูไม่ไปดิ
น่าจะอยู่ข้างบนปะ ไปมาเพื่อน
โอ้ยเหี้ยกูควาย
มันจะโดดหลังปะวะ
อุ้ยกูมืด
ถอยก่อน ทำไมคน โอ้ คนที่กูตีด้วยแม่งไม่ขึ้นเลย มีแต่คนได้ขึ้นนะผมเนี่ย เอ้ย ขอโดดก่อน ขอโดดก่อน ไม่ไหว ไม่ไหว ตามปะวะ มันเพื่อนผมจะโดน ต้องช่วยก่อนนะครับ
ปีแล้วปีแล้วโอ้ยพ่อมามือในควายยัดแม่ควายโป
โอ้โห
โอ้ยพ่อมันแม่มาพี่กูเองไอ้พี่กูเองพี่กูเองเจ๊มึง
อะไรวะ ทำไมยิงไม่โดนเลยวะ
ตอนนี้มึงพี่กูเพื่อนกูน้องมึงพี่กูน้องมึงพี่กูน้องมึงพี่พี่กูน้องมึงพี่กูน้องมึงพี่กูน้องมึงทำกูอีก
เฮ้ย
พี่นัดมึงเข้ามาไว้
ตายสักที แม่ง ไม่รู้นี่เซตอะไรเหมือนกันครับ
ไอ้เหี้ยนัดมึงกูนี่นัด
เก็บไปกันเก็บไปกัน โอ้โห หมื่นหน้าโซน กิดละ
มันดี
ขออนุญาตตีกัน ต้องตีเยอะนะครับข้างบนเยอะมาก
ตายแล้วว่าแม่ มาตัว
แล้วเราจะออกมาหรือเปล่า ผมมาโซโล่นะ มัน
มาใหม่ที่มึง
มีแว่นกับแม่
ผมไม่ได้โหดเหมือน
นี่มึงแม่แอคเข้าไม่เว้ย
ไม่เคยเล่นเลยเซิร์ฟเนี้ย
นั่ง
เดี๋ยวนะ ค่อยๆเล่นกัน
มึงเพิ่งเข้ามาสักทีไว้ไอ้เหี้ยนัด
ครับครับ มันจะออกมาช่วยเราไหม มาดูกัน มันเยอะมาก 3 ตัว 4 ตัว ซีไม่ใช่แนวด้วย
ไม่ตีไก่ครับไม่ตีไก่ครับ
หายไปไหนแล้ววะ อยู่ข้างล่างหรือเปล่า สวยเพื่อน
เกมเหมือนมึงแน่มึงฟังกูนะ
ลบไว้
ถ้าไหนกูปั่นบาคาร่าแตกมึงเจอกูแน่
ตึ๊ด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 
มึงเตรียมเจอกูเลย
โอ้
ที่สัตว์ไม่ขี้พ่อมึงตายด้วยไอ้เหี้ย
คนหน้าโซนแม่ง
ขอโทษครับมึงเตรียมเจอเลยกูถ้าปั่นกูปั่นบาคาร่าได้เมื่อไหร่มึงเตรียมเจอกูเลย
พ่อมึงนะไอ้เหี้ย
มายังมายัง
ยาวอ่ะไอ้เหี้ย
อยากบวกกันเนี่ย ออกมาละ
จะเหมือนแรงจริงยิงกูสองเม็ดตายเลย
เข้า 20 กว่า
ผมไม่มีของเยอะเลยเหี้ย
น่าจะมาแล้วนะรอเลยเพื่อนมันมาแล้วเพื่อน มาแล้วเพื่อน มาแล้วเพื่อน
เหมือนแม่งเท่
เท่ดิก็ตกแต่งหน้าโซนเท่
โอ้โห
รอมันเอาขึ้นไปดิ มันเท่ไงตกแต่งหน้าโซนอ่ะมันเท่ไง
แตกหนึ่ง
อ้าวซีโอยังไม่ได้ใช่ไหมแล้วตกลงเพื่อนยังเล่นอยู่อีกเหรอ
อุ้ยเกือบตาย
ว่าเพื่อนหารหัสแล้ว
ไม่
ไม่มัน
เดี๋ยวตอนนี้ติดไฟเอพีอยู่
พี่โอ๊ตพี่โอ๊ตซื้อบัตร
เกือบตาย
ไม่ซื้อครับ
โคตรคม
ตอนนี้ ลุงโอนตังไปให้เมียหมดแล้วเมียมันเอาไปดัดฟัน
อะไรวะ
ไม่บอกให้แกพี่อยากซื้อบัตรผมแล้วไปปั้นต่อ ขาย 3,200
พี่เอารหัส
ตายกูตายกูตายกูตาย
7,900
โอ้7,900ผม3,000มีแค่กำพอไหมเอง
ไม่ หมายถึงว่ารหัสปืนไหน7,900
กูตาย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 
ปืน 7อ่ะ 9ก็บอก
โอ้โห
อันนั้นก็เล่นเอื้อมละอา
โคตรแข็ง
ตายกูตายกูตายกูตายโอ
แล้ว คู่แล้วก็เบามือแล้ว
้เขาเล่นยาอะไรกันเนาะ
ผู้หญิงก็ครบแล้ว
เกือบตาย
แต่ไม่กล้า
ทองยาวก็เพิ่งอัพให้มันเป็นเยื่อไก่
เหมือนเด็กจะปั๊มไม่เต็มนะครับผมเล่นผิดเด็กปะวะ
อันนี้จะโอนตังได้มันไงขาด 3-4 ล้าน
ช่วยเพื่อนหน่อยไอ้หนู
เอาหลบไม่ใช่อะไรเนี่ย
โอนได้ไหม
เพื่อนกำลังจะตาย
เห็นข้อมูลมันตกใจอยู่อ่ะ
ตบไหม
ข้อมูลใหม่มันตกใจอยู่อ่ะ
ตบไทยล่ะ
สงสัยกูมาผิดนะครับ
ขึ้นไปเลยพี่
จังหวะนี้
ผมว่าเดี๋ยวผมขึ้นไปเล่นด้วย
ขอจุก่อน
ถึงไม่ได้
นี่เมย์มันมาเลย
กูแตกโอ
มาแล้วไง้เมย์มาแล้วเมย์ล่ะ
แม่งเอ้ยแตกเลยมาครับแล้วก็เล่นเป็นมิติกไปเลยนะ
ไอ้ยิงลม
เพราะว่ามันไม่มีคนบวกแล้ววะ
เมื่อไหร่เมย์ใหม่จะมาวะ
โอ้ย
เราไม่ใหม่ยัง
โดนดักมานะโอ้โห 12,000 ตัวโดนล่อซื้อโอเค
ต้องมีหนาว มาดิหลงนี่น่ะ เฮ้ยจากของอยู่ที่ป้าเหรอ
มันไปอีกร้องแล้ววะไล่ตัว
ไม่กลัวไม่กลัว
มึงแพ้บอกเกมไหม
ไม่มีอะไรจะเสียแล้วปกติก็โดนลุม
โอ้ยไม่เจอเถอะแค่นี้บอกต้นไหน
กูอยากรู้ว่ามึงอยากหา มึงแพ้บอกเกมไหม
ไม่กูไม่แพ้หรอก
เหมือนเราปิดตัวเองเลยวะ เอาไงเดี๋ยววะ ไม่เป็นไรไหวอยู่ เหมือนเขาไม่ค่อย
เอ้ย
เซียนมากนะครับ อุ้ยหมื่นแตกเหรอ
เอ้ย
อ้าวหมื่นเพื่อนแตก กูเพิ่งเห็น เอ้า
ถามพ่อ
แล้วข้างล่างหมื่นปะน่ะไม่กล้าลงไปเลย
ไอ้ควยเหี้ยกากต้องเป็นหน้าโตไหนขยะ
อุ้ยด่ากันแล้ว
ฮัลโหลพี่เนมายังพี่เน
โอ้แล้วหมื่นเพื่อนแตกผมเพิ่งเห็นจริงๆนะเนี่ยทุกคน ผมไม่รู้เลยว่ะ
เพื่อนกูได้ปืนแล้วแต่กูตายแล้วเพื่อน
ผมไม่รู้จริงนะเนี่ยโอ้โหขอโทษเลย ถ้ารู้ว่าเพื่อนหมื่นนี่บวกเลยครับ
เออ
ไม่ทราบจริงไม่ทราบจริง เอาทำไมกูเดินไม่ได้อ่ะ โอ้โห
แต่มึงก็โดนกู
เพื่อนไม่เชื่อใจกูแล้วทีนี้
มาฝั่งนี้ปะฝั่งนี้ได้ปะฝั่งนี้ที่เป็นไก่เล่นเนี่ย
เอ้ย
ฝั่งนี้ปะ ฝั่งนู้นที่เป็นไก่เล่น
เอาไงดีวะ
ถามพ่อ
เพื่อนไม่เชื่อใจกูแล้วหมื่นแตก
โอ้โหมึงยังมา
ไหนพี่หนีวะ กูเหรอ มาเลยไม่มีทางตายอ่ะอยู่วันเนี้ยขออนุญาตตุ๊ดเลย
มึงทำมึงวะ กินยามา
ไม่ตายเว้ย แต่ต้องเล่นมุมว่ะ มันไปดักแล้วอ่ะ
เฮ้ยมึงอย่าปวด
ถ้ามันขึ้นมาเราก็จะโดดร่วมนะครับ
มาดิ
1-1ไหวปะวะ
เฮ้ยมึงอย่าปวด
มันไม่กล้าขึ้นว่ะคนนั้นอ่ะ
อ๋อกูแล้วแม่กูถึงแพ้มึง
ไม่ต้องเสือกไอ้สัสไอ้ขี้แก่ไอ้ที่
โอ้โหวัดได้มันดีวะวัดเลยนะ มันไม่ขึ้นเลย นะขึ้นยังวะยังไม่ขึ้น โอ้โหคมมันนะ แล้วอีกคนนึงไปไหนวะหรือว่ามันมีขึ้นทางนู้น ไม่มีหรอกมั้ง ขอตุ๊ดนะครับหมื่นแพงนะ เมื่อไหร่มันได้ขึ้น
เลยมาพี่เน
กูรู้เลยครับ
อ่ะเดี๋ยวให้มันขึ้นมา ให้มันขึ้นมา
พี่เนมีตี้ยังอ่ะ
ให้มันขึ้นมา
เดี๋ยว
ไหนพี่เนย
พี่ไปช่วยมาสองคนแล้วพี่ไปช่วยมาสองคนแล้วพี่
พี่เนอะไรล่ะ
ขอมากินได้ไหมพี่
กูโดดแล้วพี่เนอะลาก่อน อุ้ยแล้วใครอะ เอ้าคนละพวกเหรอเมื่อกี้
พี่ชายในฝันพี่ชายในฝัน
คนละพวกปะวะ
มีตัวบ้างไหมขอตัวหน่อย
อ๋อมันโดดมาตรงกลางใช่ปะ แค่ผมเอ๋อเองอะ
พี่ชายในฝัน
เดี๋ยวผมวัดเลยนะครับทุกคน ถึงจะไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะ แต่วัดแม่งไปเลยเนาะ
ไม่เล่นไม่ได้เฟรมเรทน้อยจะว่าเล่น
เฮ้ยขอตัวใส่บ้างดิโหลขอตัวใส่บ้างดิ
ดูวินละ
ขอตัวบ้างดิตัวเพื่อนอีพิก มึงอยู่ไหนรักมึงไปนะเดี๋ยวกูรัก
โอ้ไม่วัดเลยกาก
โอ้ไม่มีทางไหวอะ โอ้โหน้ำวิ่งหมด
พี่ชายในฝัน
โอ้ย
ไอ้กาแม่งไม่ไหวกับกู
โอ้โหไม่วัดเลยมึงไอ้กาก
พี่ชายในฝันยิงน้องเลยพี่ชาย
ไอ้โจไม่ไหวกับกูเว้ยทุกคน
จะตายแล้ว
ไอ้โจอย่างรู้มืออ่ะ สงสัยต้องยกช่วยบัลลังก์ไก่ให้มึงแล้วล่ะ
มา
เฮ้ยมือไม้บอกกันไม่เก็บอยู่ก็ปากได้
โอ้ไม่วัดปากไอ้เหี้ยกากไป
เฮ้ยมึงแพ้กูนะเว้ย
โอ้มึงไม่วัดแต่วิ่งอย่างเดียวเลยอ่ะ
อ้าว อ้าว ถ้ากูว่า
โอเค
ทำไมอ่ะ
อันนี้ไม่เหมือนเดิมไป
ถามพ่อ
แม่งเอ้ยต้องเล่นไงวะ
พี่ยิง
มาให้มันโดดมา
ตัวบักกูเฮ้ยเฮ้ยตัวบักกูเฮ้ย
โอเค ต้องหนีนะครับไม่งั้นไม่ไหวนะ
โอ้ระบักกูไปจบเลยโอ้เลย
โอ้โห มาอีกตัวนึงให้มันโดดมา
พี่ชายในฝัน เหรียญโก้พี่ไม่คิดว่าพี่ชาย นั่นไง
มึงมา
ขอพ่อเลย
มา
มีหินบ้างมีหินบ้างเวลามีหิน
แล้วกูจุกอย่างโหดสวนอย่างเวอร์หรือเปล่า
ไอ้ตามึงแพ้กูแล้วกูปากไป
ผมกลัวน้ำวิ่งหมดว่ะนึง
อย่าสเลอได้ปะอย่าสเลอเดี๋ยว
แม่งเก่งแต่กับเด็กแต่แพ้กูอ่ะ
ขอจุกไปเรื่อยก่อนนะครับไม่งั้น
รออะไร
เก่งแต่กับเด็กไอ้เหี้ย
ไม่ไหวปะ
โหวิ่งหมาควายไม่วัดสักที
อะไรไอ้เหี้ยมันอ้างอะไรอ่ะไอ้กูวิ่งหนีไม่ได้หรอวะ แค่เธอกู
ทำไมมันแหลกจังวะ
ไม่ได้ยังไง
เขาต้องวัดครับน้องไม่ใช่วิ่งหนีอย่างเดียวเลยอ่ะ
อ๋อไม่รู้กูไม่รู้ว่า
ชนะอย่างเดียวเลยก็กาก
กูเพิ่งอ่านเรื่องรองครั้งแรกเข้าใจไหม
อย่าอ้างเลย
นี่ขนาดครั้งแรกกูยังแพ้กูอ่ะ
ใช่เหรอ
เออดิ
ใช่เหรอ
ผมขอใช้สเต็ปเดิมแม่น
นานไปขนาด
อุ้ยค้างหลุดเลยมานะครับเรามาช่วยเนฟอร์แคนนะ
มา
ไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะครับต้องดูกัน
เนมากุเตะ
ไปไหนแล้ววะ
เนมากุเตะ
นู่นเขาอยู่นู่นเขาอยู่นู่น
ไอ้เหี้ย
ไม่ตาย ไปช่วยเขาก่อน เอ้า แล้วแกไปไหนวะ
เอ้ยระเบิด
โอ้โหเกือบตาย
ระเบิด
ตายอย่าง แม่งกูจะตาย สวย
พี่เลี้ยงเขาเล่นเป็นว่ะ
โอ้โหเกือบตายเมื่อกี้ถ้าไม่ปั๊มยานะตายเลยเมื่อกี้
พี่มันกำลังโดดมาพี่มันกำลังโดดมาโดดแล้วโดดแล้วโดดแล้ว โดดแล้วหนึ่งอยู่ห้องซักผ้าอยู่ห้องซักผ้าพี่อยู่ห้องซักผ้าซ้ายตัว
มาดิ สอง
เก็บบัตร
นิตี้กับตัวตึง
อะไรแล้วพี่พล
แรกเดียวพี่แรกเดียว
พลมาพี่พล
นะ โอ้เกือบตาย นี่อยู่ไหนวะ ไม่ใช่นี่
ไปดูแล้วพี่
นี่ไปไหนวะ อ๋อนี่อยู่นู่น
ไปดูห้องซัมเบ้
ขอหนีกัน เราจะไปช่วยเขายังไงดีวะ เขาดูโหดจัง อะไรนะ ขอค่อยๆเล่นนะครับ โอ้โหเขาโดนไม่พักเลย
เฮ้ยพี่บันไดกลางบันไดกลางบันไดกลาง
อ๋อเนี่ย
บันไดกลางชั้นสามชั้นสาม
เอ้า แล้วนี่หนีกูไหมเนี่ย
โอ้ย
หนอจะไม่หนีกูนะ
ไม่มีทางที่จะหนีเรา
อย่าหนีกูนะ โอเคหนีก่อนแล้วกัน
โอ้ยเหี้ยป่วย ป่วยเจ็บไป
เหมือนมืด
สามชั้นสามชั้นสามชั้นสาม เฮ้ยมันก็บัก
พี่เนยอยู่ไหนวะ
ท่านนี่กูอยู่ไหนวะ
พี่เนยไม่ตายใช่ไหมเหี้ยไม่ตาย ไอ้เหี้ยมีชื่อเหมือนพี่เนยด้วย ไอ้คุย
โอเคกูเจอแกละ
เออไอ้เหี้ย
กูรอเก็บกวาดอยู่กูรอเก็บกวาดอยู่
อยู่ไหนแล้ววะ อ๋อรู้แล้วใครไม่ค่อยโหด
ใหม่เยี่ยเขาใหม่ควาย
เจ้าเขายิงอยู่ อะไรแต่งไม่รู้ยิงไปก่อน
ถ้ามึงจะไปด่า เฮ้ยพี่ชั้นสอง บันไดแดง
โอเคกูหนีละลาก่อนเป็นกูใช่ไหมที่โดน
เนี่ยชั้นสองบันไดแดงพี่ใต้ตีนใต้ตีนเลย
เป็นฉันใช่ไหมที่โดน
อดีตโรงเรียนปาจิงโกะไอ้เหี้ย
โอ้โห เอ้าหมื่นแตก
เอ้าตายเหี้ย
เอ้า หมื่นแตกกันนะ
เฮ้ยเหี้ย
แล้วกูไล่ด้วย
เอาเดี๋ยวจะตายตาย สวยพี่เนสวย
กูยิงครับไม่ใช่นี้นะยิงคนค้างด้วยมาดิ ขออนุญาตเลย
เอาพี่เนสตกพี่เนสตก
เอ้ยหมด
โอ้โห แล้วผมยิงคนค้างด้วยไงของจริงปะล่ะโอ้ยกระตุกกระตุก
ทำชั้นสามก็ค้างเหมือนฮะ
อุ้ยพี่เนโดนมือสั่งว่า
เหมือนเก่าไม่รู้อะแลไม่แล
มีที่เอ๋ยอีกเหี้ย
เอ้าเตกเลยโอ้ติดโล่ตายก็ประมาณนี้ครับทุกคนฝากกดติดตามฝากกดไลค์นะครับว่าจะมีคลิปอะไรต่อไปนะไว้เจอกัน
ยิงรับตาย แต่